คุณซะ
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้ เรปป้า <laughs> ไปให้เร็วกว่านี้
อืม
รอบที่หนึ่ง
เราแยกกันอยู่นะ
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
รีบมารวมกันเร็ว
ปืนสีแดงคืออะไร อุ้ยเจอคนหรือเปล่า ใช่ใช่
มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลังยิง
เฮ้ย นี่ไม่ใช่พวกของเรานะกำลังยิงต่อสู้ ยกแล้วหนึ่งราย กำลังไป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 มีทีมอยู่
เหรอ
ยิงต่อสู้
เดี๋ยวนะ
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
โดนโดน
พบเป้าหมาย
กำลัง reload โอ้ดูสิมีคนเต็ดเตร่เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังรักษาตัวเองนิดหน่อย กำลังติดตั้งโดรนพยาบาล กำลังฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลังยิงต่อสู้
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
ultimate พร้อมแล้ว
แต่ปืนนี้อะไรไม่รู้
กำลังมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
แค่รอยถลอกน่ะขอหนึ่งวินาที ฉันชาร์จเกราะอยู่น่ะ มีพานท้าย sniper ตรงนี้ เลเวลสาม
โอ้โหนี่เพิ่งเจอกระบอกนี้ ไม่มีกระดิ่งว่า
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกลไม่ใช่สำหรับฉันแต่มันไกลกับคุณแน่ๆ
ในแผนที่โชว์ว่าเราอยู่กระจายกันเกินไปนิด
แล้ว
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกลไม่ใช่สำหรับฉันแต่มันไกลกับคุณแน่ๆ กำลังโดนยิง
เนี่ย ดูไหม
มีคนยิงมาที่ฉันพวกนั้นกำลังโจมตีเรา
มีอีกทีมกำลังโจมตีเรากำลัง reload
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload
มีคนยิงมาที่ฉันพบเป้าหมาย
กำลังยิงต่อสู้
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วถึงเวลาเริ่มล่าฉันถูกยิง
กำลัง reload กำลังโดนยิง น็อกแล้ว
มีคนยิงมาที่ฉัน
ฉันลุยแล้วนะ
อัญเชิญพลังแห่งธรรมชาติ
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
ประทานพลังแห่งการมองมีหมวกตรงนี้เลเวลสาม
คำเตือน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
วง safe zone กำลังขยับ
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆกำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
กำลังพักรักษาตัว
ดูเหมือนจะมี care package กำลังมาไปทางนี้กันเถอะ
อยากได้อืมพอแล้ว
ประทานพลังแห่งฉันถูกยิง
วางฐานกระ
พบเป้าหมาย
โอ้ยมันช่วยทันวะน่ะ
ฉันได้ยินแล้ว
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
เจอศัตรู
ฉันลุยแล้วนะ
ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว
โชคดีในการของศัตรูแล้ว
ไม่ไกลด้วยนะประเด็น
เจอศัตรู
เราแยกกันอยู่นะรีบมารวมกันเร็วฉันลุยแล้วนะ
โชคเข้าข้างเรามีคนยิงเราถูกรุมมีหลายทีมโจมตีกำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ กำลังรี
ได้เวลาไปแล้วไปมีอีกทีมอยู่
การสังหารตัวแสลงจะส่งพลัง
ชาร์จแล้ว ตู้กำลังกำลังบุกมา
มีคนยิงมาที่ฉัน ศัตรูมากมายถูกน็อกแล้ว
กำลัง reload
มอง
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
อืม อืม
กำลัง reload กำลัง
Ultimate พร้อมแล้ว
เจอศัตรู
มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
ก็คือ
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง กำลังยิง
ฉัน
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ไหม ไปไปเถอะ
กำลัง reload
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
แค่รอยถลอกนะขอหนึ่งวินาที ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
อืมกระเป๋ามา เอ้า
มีกระเป๋าตรงนี้ เลเวลสอง
เออทำมันเอายังไงเนี่ยทำไปเมื่อกี้เนี่ย เอาไงวะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า
ขายของ
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นกำลังคว้าง
มีกระเป๋าตรงนี้ เลเวลสอง
งงมาก อ๋อ งง
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
กำลัง reload
มี Phoenix Kit ตรงนี้
ไปให้เร็วกว่านี้ มี Phoenix Kit ตรงนี้
ไปทางนี้กันเถอะ
หายไปครึ่งรอหายไปอีกครึ่ง ยู ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload
ไปให้เร็วกว่านี้
ระวังเข้าวงมาได้แล้ว
วางฐานกระโดดแล้วโอ้โหมันดีดีจริงๆกำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
อืม
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ ยู ultimate พร้อมแล้ว
โน้น
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว
พบศัตรู
โอ้โหมันดีดีจริงๆโอ้ไม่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 มีอีกทีมอยู่พี่คาเซมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
กำลัง reload ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงกำลัง
มี Phoenix Kit ตรงนี้
reload
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
ศัตรูทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเราไม่ร่วมมือกันก็ไม่ชนะฉันจะไปหาคุณ
กำลัง reload มีแม็ก
หากมีใครต้องการมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสี่คอยหลบไว้ฉันจะช่วยคุณ
ระวังได้ดีมาก
ฉันกำลังชาร์จเกราะฉันกำลังชาร์จเกราะ
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
กำลังรักษาตัวเอง
มี Phoenix Kit ตรงนี้
วง safe zone อยู่ใกล้ๆแล้วและเรามีเวลาสามสิบวินาที
กำลัง reload
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
ฉันคือบลัดฮูนเดอร์
ไป
อีกสิบวินาทีวง safe zone จะหดลงไปกันเถอะไปกันไปกันเลย
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ได้เวลาไปแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
Care package เจ๋ง
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลังรักษาตัวเองนี่
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
Ultimate พร้อมแล้ว
อืม
กำลัง reload
กำลัง
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
นี่เป็นของขวัญวันเกิดสำหรับคุณ
ลุยแล้วนะ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอกำลังโจมตีเรา
กำลัง reload
มีโดรนพยาบาลนะถ้าคุณต้องการ
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
เราเจออีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม กำลัง reload ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
อะไรก็มีคน
กำลังสแกนพื้นที่
กำลังยิงต่อสู้ ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
อ๋อ
กำลังสังหารศัตรูแล้ว
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
เป็นคน
กำลัง reload
กำลังรักษาตัวเองนิดหน่อย
ไม่ใช่
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง กำลังดี
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวลสาม
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
วะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง reload
มีคนยิงมาที่ฉันมีทีมโจมตีทางนี้
ultimate ฉันถูกน็อก
ฉันถูกยิง
ประจำบอร์ดที่นั่งดีตัว
กำลัง reload
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
ดูเหมือนจะมีฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ยกมีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload
มันอยู่ข้างบนน่ะต้องใส่สลิงไปแป๊บนึง
ไปมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังโดนยิง
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
กำลังชาร์จเกราะ
ฟังให้ดีมีอีกทีมกำลังบุกมา
safe zone
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ กำลังโดนยิง
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
กำลัง reload
กำลังโดน ultimate พร้อมแล้วกำลัง reload เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ไม่ไม่เอามันมันเลย
น็อกแล้วหนึ่งราย กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้าพวกเขาคงกลับมาไม่ได้พวกเขาแล้วเนี่ยไปกันเถอะ amigos
แบบ
มีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวลสาม
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ลงไปได้ มันไม่จะตายก่อน
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงทีมกำลังพบเป้าหมาย ศัตรู
โอเคมันบอก
พี่คาเทมี
ไปแล้วค่ะตอนหนึ่ง
แค่รอยถลอกน่ะ ขอหนึ่งวินาที
คำเตือน
กำลัง reload
วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ฉันคงจะวิ่งวนเล่นๆเพื่อความสนุกแล้วกัน
ตายแล้วมั้ง
มี care package กำลังส่งมา
ถึง
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
กำลัง reload
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone แล้วงั้นเหรอโธ่ฉันน่าจะได้วิ่งสักหน่อยนะ skill ultimate พร้อมแล้ว
ตรงคนนี้ คน
กำลัง reload ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ข้างบนข้างบน
กำลัง reload
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
เดี๋ยวมาก่อนแล้วจะ
กำลังให้แพ็กเกจ Lifeline มา
เอ อ่ามา ตกนี้
กำลัง reload พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลังชาร์จเกราะ
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนผู้นำสถิติสังหารแล้วทำได้ดีมาก
แล้ว เอ๊ะเคเราตึงวะ ที่หนึ่งไง